สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้สุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับสิได้พาพี่น้องนะครับมาเบิ่ง บทบาทและหน้าที่ของรำนะครับของรำในการเพาะเห็ดนะครับเป็นหยังเราจึงต้อง ใส่รำในการเพาะเห็ดคลิปนี้มีคำตอบนะครับเนาะ ครับผมนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในส่วนผสมนะครับในการ ผลิตก้อนเชื้อเห็ดนะครับในการเฮ็ดก้อนเชื้อเห็ดนะก็จะมีหลักๆนะครับก็จะมีปูนขาวยิปซัมรำดีเกลือนะครับแล้วก็มีน้ำนะครับน้ำสะอาดนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ครับก็จะเว้าถึงในส่วนของ รำนะครับรำสำหรับการเพาะเห็ดนะครับมันเป็นจังใดนะครับ ครับสำหรับรำนะครับหรือรำข้าวนะครับที่ทางบ้านเฮาเอิ้นกันนะครับทางอีสานก็จะเอิ้นว่าห้ำนะครับอ่าห้ำบ้านเฮานะครับก็คือนะครับเป็นผลพลอยได้มาจากนะครับอ่าเมล็ดข้าวที่ถูกสีออกมานะครับคนส่วนใหญ่ก็อ่าคันได้เว้าถึงว่าห้ำนะครับก็จะนึกถึงอ่าเพียงแค่เป็นอาหารของสัตว์นะครับในสมัยตะกี้สมัยเก่าก่อนโบราณนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้นะครับอ่าห้ำหรือว่ารำเนี่ยก็มีมามีบทบาทในส่วนของการทำมาเป็น ส่วนผสมในการเพาะเห็ดแล้วก็นำไปเป็นอาหารของคนบ้างบางส่วนนำไปเฮ็ดในส่วนของเครื่องสำอางบ้างก็มีนะครับในส่วนของรำข้าวนะครับ ในส่วนของรำนะครับ รำข้าวนะครับก็คือจะเป็นส่วนของผิวหรือเยื่อหุ้มของเมล็ดข้าวนะครับเป็นส่วนที่ถูกคัดออกจาก เมล็ดข้าวโดยผ่านการคัดเครื่องคัดจากโรงสีนะครับโดยทั่วไปนะครับ รำจะมีอยู่สองส่วนนะครับถูกแยกออกมาเป็นสองส่วนนะครับจากโรงสีก็จะมีนะครับ รำหยาบนะครับรำหยาบแล้วก็ในส่วนของ รำละเอียดนะครับรำละเอียดนะครับก็จะมีสองส่วนเด้อครับพี่น้องครับ ครับในส่วนของรำหยาบนะครับก็จะได้จากนะครับอาการคัดผิวของเมล็ดข้าวในขั้นตอนแรกนะครับในขั้นแรกแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คัดลึกเข้าไปอีกนะครับคัดเข้าไปในเนื้อของเมล็ดข้าวเลยนะครับก็จะได้ รำละเอียดนะครับได้จากการคัดขาวคัดมันนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับ คุณค่าอาหารนะครับคุณค่าทั้ง อาหาร ของรำหยาบและรำละเอียดกะจึงได้แตกต่างกันออกไปนะครับรำละเอียดจะมีคุณค่าทางอาหารมากกว่านะครับเพราะว่าคัดออกจากเมล็ดข้าวด้านในนะครับเนาะ ด้วยเหตุนี้นะครับด้วยเหตุนี้นะครับรำละเอียดจึงเหมาะสมสำหรับ ที่เฮาจะนำมาใส่ในการเป็นอาหารเสริมตัวหลักของการเพาะเห็ดนะครับเพราะว่าอ่า ในรำละเอียดนะครับก็จะมีนะครับธาตุอาหารนะครับมากมายอุดมไปด้วยโปรตีนนะครับว่าจะเป็นโปรตีนวิตามิน อี วิตามิน บี นะครับแล้วก็ในส่วนของไขมันในส่วนของเยื่อใยเกลือแร่ต่างๆนะครับในส่วนของ คุณค่าทางอาหารของรำก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นธาตุอาหารที่เห็ดจำเป็นต้องใส่นะครับดูดไปเป็นอาหารในการ สร้างเส้นใยสร้างดอกเห็ดต่อไปนะครับเพราะนั้นแล้วรำละเอียดก็ถือว่าเป็นรำที่เหมาะสมในการเอามาผสมในการเฮ็ดก้อนเชื้อเห็ดมากกว่ารำหยาบนะครับ การที่เราจะผสมรำเข้าไปเป็นส่วนผสมในส่วนของอาหารเสริมให้กับอ่าในในการเพาะเห็ดนะครับกะบ่แม่นว่าเราสิใส่เท่าใดก็ได้นะครับมันมีเกณฑ์มีความพอดีมีความเหมาะสมอยู่นะครับบ่แม่นว่าอยากใส่หลายกะใส่หลายนะครับคิดว่าการใส่รำหลายใส่ห้ำหลายนะครับเห็ดจะออกหลายมันกะมันกะแม่นอยู่ครับในส่วนของอาหารที่เพิ่มขึ้นแต่การที่เราใส่หลายนะครับกะเป็นการที่จะอ่าล่อให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายๆนะครับเสี่ยงกับการติดราได้ง่ายๆเพราะนั้นแล้วนะครับ อ่า จึงมีการทดลองนะครับการทดลองหาจุดที่เหมาะสมได้ออกมาอยู่ที่ประมาณใส่รำอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับรำละเอียดอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของวัสดุเพาะก็คือขี้เลื่อยประมาณอ่าขี้เลื่อยหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับอ่า ก็ใส่ห้ำประมาณอ่าหก หกเปอร์เซ็นต์ หรือหกกิโลกรัมนะครับในส่วนของส่วนผสมในการเพาะเห็ดพื้นฐานนะครับในส่วนนี้นะครับ ครับผมครับสำหรับคลิปนะครับรำกับการเพาะเห็ดนะครับบทบาทและหน้าที่ของรำกะได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับกะต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านอย่าลืมเด้อครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านนำเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับจังใดกะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ